บ้านฟ้าด้วยพี่ไม่ใช่ว่าพี่จะมาลงคลิปแล้วก็ไป เพราะว่าเราก็ต้องไปเยี่ยมไปยามไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ เราต้องตีบทให้แตกในบ้านหลังนู้นอ่ะ แต่ตรงเนี้ยเราต้องเป็นสาระในบ้านตรงเนี้ยเราก็สาระบ้างสนุกบ้าง แต่บ้านตรงนั้นอ่ะ ไม่ต้องมีสาระอะไรบ้าๆบ้องๆเหมือนบ่าวเอสนี่แหละสไตล์ของบ่าวเอสก็จะเปลี่ยนเป็นบุคลิกของบ่าวเอสในบ้านตรงนั้นกับบ้านดำบางท่านก็บอกว่าบ้านดำคืออะไรเห็นบ่าวเอสพูดบ่อย บ้านดำก็คือบ้านตอตอบ้านฟ้าก็คือเฟซบุ๊กเนี่ย บ้านแดงก็ตรงเนี้ย เพราะว่าอะไรเราถึงอ้อม เราอยู่ในแพลตฟอร์มตรงนี้ เราอยู่ตรงเนี้ย แล้วแต่มุมมองเนาะครับเนาะว่าเราจะไปทางไหนสร้างรายได้เราแบบไหน มันอยู่ที่ตัวของเราเนาะครับเนาะเราพอหรือเปล่าขยันพอไหมเนาะเหมือนบ่าวแอดเห็นไหมลงจากไลฟ์บ่าวแอดก็ต้องไปบ้านไปตอบคอมเมนต์อยู่บ้าน <coughs> บ้านฟ้า เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยคลิปเดียวที่บ่าวแอดเคยบอกพี่บอกน้องตลอดมาถามบ่าวแอดอ้าวทำไมค่อยเห็นคลิปเจ้าอยู่บ้านฟ้าก็มีอยู่บ้านแดงก็มีอยู่บ้านตอตอก็มีคลิปเดียวบ่าวแอดสร้างรายได้3คลิปนะเนี่ยวันนี้บ้านฟ้าบ่าวแอดจะลงก่อน ลงบ้านฟ้าเสร็จปุ๊บมันเป็นคนละแพลตฟอร์มกันเลยพี่น้องไม่เกี่ยวกันเนาะไว้เขาทำแบบนี้มาสร้างรายได้ให้บ่าวแอดมานานเลยนะในการที่คลิปเดียวสร้างรายได้เห็นไหมบ่าวแอดลงจากนั้นเสร็จปุ๊บบ้านต่อนี่จะเป็นบ้านหลังสุดท้าย เพราะว่ามันจะมีโลโก้ เวลาเราลงคลิปอะไรลงไปเนาะของบ้านต่อน่ะบ่าวแอดก็จะไปลงบ้านฟ้าเสร็จก็จะมาบ้านมาที่คลิปช็อตของเราเนาะไปเบอร์ไหนเจ้า
เบอร์ 1ครับ
ก็เสียเหรอ
ครับจากว่ามันเสียตั้งนานแล้ว
เหรอทีนี้เรามาลงแบบเนี้ย แล้วก็มาลงที่ช็อตเห็นไหมบ้านหลังนั้นได้1,000วิวแบบเนี้ย บ้านฟ้าได้1,000วิว แต่มาเอาไว้ที่ช็อตที่เนี่ยเป็นหมื่นแบบเนี้ยมันจะแตกต่างกันได้พี่น้อง เนี่ยคลิปแต่ละบ้านแต่ละบ้านมันไม่ได้แตกต่างนะมันแล้วแต่ใครมาดูตอนไหนเห็นไหมเหมือนกับคลิปไปลงบ้านตอตอแบบนี้ของบ่าวแอดก็ล้านกว่าวิว2 ล้าน3 ล้านวิวแบบเนี้ย500,000 600,000วิวแบบนี้ได้ตลอดแบบเนี้ยมันแล้วแต่เนาะครับเนาะเนี่ยมันอยู่ที่เราขยันเนาะอดทนลงคลิปสม่ำเสมอ ทุกแพลตฟอร์มก็สอนกันมาแบบนี้อยู่แล้ว แต่เราอย่าไปทำในตรงเนี้ยให้มันเป็นแบบหมิ่นเหม่เหมือนบ่าวแอดจะหลีกเลี่ยงมาก มาทำบ้านหลังนี้บ่าวแอดหลีกเลี่ยงนะเพราะว่าประสบการณ์ที่บ่าวแอดผิดพลาดในวันนั้น คลิปปังแต่รายได้ คลิปปังรายได้ดี เอามือก่ายหน้าผากนอนก็บ่ได้หลับ พี่คนนั้นก็มาบอกเลย บ่าวแอ็ดเอ้ย เนี่ยบ้านหลังนั้นก็โดนเลยนะ ตอนช่วงที่อยู่บ้านช่องบ่าวแอ็ดชาแนลน่ะ บ้านหลังนั้นก็โดนเลยนะเนี่ย แล้วก็มีบ้านรองของบ่าวแอ็ดก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้ว บ่าวแอ็ดลบคลิปดาราทิ้งหมดเลยเนาะ เพราะว่าไม่อยากจะนั่นแล้ว เพราะว่าผ่านกฎผ่านเกณฑ์ อีกบ้านหนึ่งก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เสร็จหมดแล้วเนาะ ก็ลบทิ้งไปเลย ไม่เอาเลย มาเริ่มต้นใหม่ มาทำเนี่ย บ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์เป็นสไตล์ของเราเอง เราอยากกินแบบนี้เราก็กิน เราอยากไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ ไปหาคุยกับพี่กับน้องแบบนั้น ก็บ้านหลังเนี้ยมันไลฟ์สไตล์ของเราเนาะ แล้วแต่มุมมอง ทีนี้บ่าวแอ็ดก็เลยมาจับจุดถูกว่า เออ มาเปลี่ยนมาเป็นแบบบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์แบบเนี้ย เออ ช่วงกินเนาะ ไลฟ์สดบ้าง ลงคลิปสั้นบ้าง อะไรบ้าง มันก็ทำให้เรามีรายได้ได้พี่น้องตรงเนี้ย เนี่ย มาพบคนดีๆ ทีนี้เขามาแนะนำเนี่ย เห็นไหม ดีกว่าที่เราจะมานั่งไลฟ์สดอยู่ปากเปล่าเด้พี่น้อง เนี่ยไลฟ์สดปากเปล่าก็จริงอยู่ แต่ถ้าเราเอนเตอร์เทนไม่เป็น เพื่อนๆเข้ามาก็แป๊บไปแบบเนี้ย แต่ตรงเนี้ย พี่หนิงเลยมาปรึกษากับพี่หนิง ขอบคุณมากนะครับ น้องปอมแปมกับแม่เดือนเนาะครับเนาะ แม่ที่น่ารักมากๆเนาะ เห็นกันรู้กันมาตั้งนานแล้ว เนี่ยที่เรามาขึ้นไลฟ์เปิดดวงตาเราได้พี่น้อง เพราะอะไร เพื่อนๆที่ฝ่าฟันกันมาหลายๆบ้านเนาะ ได้มาเจอนานๆทีเขาแวะเวียนมา โอ้ยดีใจจังเลย เพราะว่าช่วงนั้นที่บ่าวแอ็ดโดนปิดเนาะ คือจอดำหมดเลย หาคลิปตัวเองไม่เจอเลย โดนปิดบ้านน่ะ ตื่นขึ้นมาปิดเลย สามใบแดงแบบเนี้ย ประสบการณ์ที่เราผิดพลาดตรงนั้นก็จะเอามาเรียนรู้ให้กับบ่าวแอ็ด เห็นไหม บ่าวแอ็ดจะพูดแต่เรื่องของตัวเองนะที่มันผิดพลาด ไม่ได้ไปเอาของคนอื่น แล้วบ่าวแอ็ดก็ไม่ใช่คนเก่ง สำหรับคนที่มาทำใหม่แล้วท้อในตรงเนี้ย